ไทยนะคะเป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ค่ะ
โดยมีที่จังหวัดนครนราธิวาสนะคะได้จัดพิธีมอบอุปกรณ์การเรียนแล้วก็อุปกรณ์กีฬาพระราชทานค่ะให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่อำเภอบาเจาะและก็อำเภอตากใบค่ะ นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสปฏิบัติราชการแทนประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนราธิวาสมอบอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาพระราชทานให้กับนักเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์เก้าและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสบอกว่าด้วยพระบารมีและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดูแลประสบกนิกรของพระองค์ด้วยการผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงให้นักเรียนได้นำอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาพระราชทานไปใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะและเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์จึงได้ให้โอวาทกับนักเรียนนะคะว่าให้ปฏิบัติตนเป็นคนดีเป็นเด็กดีและช่วยกันพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
การมอบอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาในครั้งนี้นะคะมีนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เก้าจำนวนสองร้อยสามสิบหกคนเป็นนักเรียนชั้นระดับอนุบาลสองนะคะจำนวนสิบหกคน
ค่ะ
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม สี่สิบห้าคนขณะที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบมีนักเรียนรับสิ่งของพระราชทานจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนเป็นนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษาสิบเก้าคนและระดับประถมศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดคนค่ะก็หวังว่าการมอบอุปกรณ์การเรียนแล้วก็อุปกรณ์กีฬาในครั้งนี้นะคะน้องๆจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ใช่ค่ะนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานความห่วงใยนะคะแล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับน้องๆกลุ่มนี้นะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ก็สามารถได้รับสิทธิ์แล้วก็ได้รับเรื่องของการศึกษาเท่าเทียมกันกับพื้นที่อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้หมดเวลาของทุกข์ชาวบ้านแล้วค่ะกลับมาพบกับพวกเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ